กล้ามเนื้อหายใจก็เหมือนกับกล้ามเนื้อร่างกายของเราอะนะคะ ถ้าเราจะฝึกให้มันแข็งแรงขึ้นเราก็ต้องแกล้งมันนิดนึง ก็คือให้มันยกน้ำหนักที่มากขึ้นนะคะ เหมือนเราไปห้องยิมนะคะ เราก็ยกดัมเบลยกอะไรให้มันกล้ามเนื้อแข็งออกแรงมากขึ้น กล้ามเนื้อหายใจเช่นเดียวกันนะคะ เหมือนกันจะทำให้มันแข็งแรงได้จำเป็นอย่างมากที่จะต้องมีอุปกรณ์ค่ะ อุปกรณ์อันนี้ต้องเป็นอุปกรณ์ที่ให้แรงต้านที่มากพอ สำหรับกล้ามเนื้อหายใจนะคะ นอกจากอุปกรณ์นี้แล้วเนี่ยขณะที่เราฝึกเนี่ยเราก็ต้องรู้ว่าเอ๊ะเรากำลังจะฝึกกล้ามเนื้อมัดไหนที่เป็นมัดสำคัญของ กล้ามเนื้อหายใจของเรา ซึ่งก็คือกล้ามเนื้อกระบังลมนั่นเอง ดังนั้นเวลาเราฝึกเนี่ยแรงต้านจะต้องมาที่ตัวกล้ามเนื้อกระบังลม เราก็จะต้องให้รู้สึกว่าท้องเรานั้นมีการพองออกในขณะที่เราสูดหายใจเข้าสู้กับแรงต้านที่เราตั้งจากอุปกรณ์ อันนี้เป็นอันหนึ่งนะคะ ทีนี้มันขึ้นอยู่กับว่าใครมีกำลังกล้ามเนื้อพื้นฐานเนี่ยเท่าไหร่ การให้แรงต้านขึ้นอยู่กับพื้นฐานว่าใครแรงมาก ใครมีเขาเรียกว่าใครมีต้นทุนเยอะ การจะฝึกให้มันแข็งแรงขึ้นไปอีก เราก็ต้องแกล้งเยอะ เราก็ต้องให้น้ำหนักเยอะ แต่ถ้าคนที่มีต้นทุนน้อยๆนะคะ แล้วเราไปเอาอะไรที่มันหนักๆ อุปกรณ์ที่ให้แรงต้านที่หนักเกินไป มันก็ไม่ไหว มันก็จะเกิดการล้าได้ การเลือกอุปกรณ์จึงต้องเหมาะสมนะคะกับ พื้นฐานของแรงของกล้ามเนื้อหายใจที่เขามีอยู่ ดังนั้นคนที่มีกำลังกล้ามเนื้อหายใจอ่อนแรง พวกกล้ามเนื้อหายใจเข้าอ่อนแรง เช่นคนป่วย คนอัมพาต คนป่วยติดเตียงนะคะ ใช้ แรงต้านก็ไม่ต้องมากก็ได้นะคะ ซึ่งก็ แรงต้านที่ไม่มากเนี่ยมันก็จะมีอุปกรณ์หลายตัวที่ทำได้นะคะ ก็จะเป็นอย่างเช่น BreatheMAX ก็ได้ เช่น Threshold IMT ก็ได้ นอกจากเราอยากได้ตัว กำลังหรือตัวแรงต้านแล้วที่มันไม่มากเกินไป แล้วเนี่ยเรายังอยากจะได้ตัว ปริมาตรของการหายใจด้วย ดังนั้นอุปกรณ์ที่เหมาะสมกับผู้ป่วยกลุ่มนี้นะคะ ก็จะเป็นอุปกรณ์ BreatheMAX นะคะ BreatheMAX เนี่ยเป็นตัวที่ให้แรงต้านต่ำนะคะ เพราะฉะนั้น เวลาคนไข้กลุ่มนี้หายใจก็จะทำได้ง่ายขึ้นนะคะ การหายใจด้วย BreatheMAX อ่ะมันจะต้องเป็นการหายใจที่ยาวนะคะ ดังนั้นเนี่ยขณะที่เราฝึกกล้ามเนื้อ ก็จะต้องทำงานนานขึ้นด้วย แล้วก็หนักขึ้นด้วย แล้วก็เป็นแรงต้านที่ไม่ได้หนักเกินไปสำหรับผู้ป่วยกลุ่มนี้นะคะ หรือคนที่มี การอ่อนแรงของกล้ามเนื้อหายใจนะคะ Threshold IMT นี่จะเป็นลักษณะของอุปกรณ์ที่ใช้สปริงนะคะ ก็จะมีแรงต้านตั้งแต่ระดับสูงกับระดับต่ำได้ แล้วก็คนที่แข็งแรงมากๆเลย อันนี้จำเป็นต้องใช้อุปกรณ์ที่ให้แรงต้านเยอะๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ power breath นะคะ สรุปในเรื่องของการหายใจเพื่อฝึกกล้ามเนื้อหายใจให้แข็งแรงเนี่ย สิ่งที่ต้องจำก็คือ 1 หาอุปกรณ์ให้เหมาะสมนะคะ หายใจเข้าต้องนานๆนะคะ เพราะว่าเราคงไม่ได้ยกอึบยกอึบแล้วก็ปล่อยนะคะ หายใจเข้า ระยะเวลาของการหายใจเข้ากล้ามเนื้อหายใจเข้าของเราเนี่ยได้ทำงานได้ทุกๆส่วนได้นานพอนะคะ อีกอันนึงก็คือส่วนของกล้ามเนื้อที่เราใช้ในการฝึกก็จะต้องถูกที่ถูกทางด้วยนะคะ อันนี้ก็ขอย้ำว่าเป็นส่วนของกระบังลมที่เราน่าหรือควรจะ ทำให้มันแข็งแรงนะคะ ทีนี้นอกจากตัวอุปกรณ์ที่เรา ใช้ในการฝึกกล้ามเนื้อหายใจเข้าแล้วเนี่ย การออกกำลังกายทั่วๆไป โดยที่ใช้ ออกแรงทั้งตัว เช่นการวิ่งนะคะ การปั่นจักรยาน หรือแม้แต่เต้นแอโรบิกนะคะ พวกนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวที่กระตุ้นให้ปอดของเราเนี่ยทำงานลึกขึ้นหนักขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อปอดเราทำงานลึกขึ้นหนักขึ้นเนี่ยกล้ามเนื้อหายใจก็จะถูก ฝึกไปด้วยนะคะ เพราะฉะนั้น เวลาเราออกกำลังกายเนี่ยถ้าเราออกกำลังกายที่ความหนักมากพอออกกำลังกายไปแล้วรู้สึกเราหนัก เรารู้สึกมีความเหนื่อยอะไรในระดับปานกลางถึงมาก อันนั้นน่ะมันจะบอกเราว่าเราให้ภาระหรือเพิ่มงานต่อตัวปอดเนี่ยสูงมากพอเพื่อให้เกิดผลของการฝึกได้นะคะ ดังนั้นแนะนำว่า ถ้าเวลาวิ่งหรือเวลาไปออกกำลังกายปั่นจักรยานก็ใช้น้ำหนักที่ เราตั้งแล้วเรารู้สึกว่ามันทำให้เราหอบเหนื่อยปานกลาง อันนี้ก็จะช่วยทำให้กล้ามเนื้อหายใจของเราแข็งแรงตามไปด้วย นอกจากนั้นระบบอื่นๆของร่างกายทั้งร่างกายก็จะได้ผลจากการออกกำลังกายด้วยนะคะ